ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราชวนทุกคนมาใช้ปากกาวาดรูปกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามีปากกา 5 แท่ง 5 สี มาวาดรูปเล่นกันนะคะ มีปากกาทั้งหมด 5 สีก็มาคิดกันดีกว่าว่าปากกาทั้ง 5 สีเนี่ยจะเอามาใช้วาดรูปอะไรดี ที่สามารถใช้ได้ครบทุกสีในการวาดรูปนะคะ คิดไปคิดมาก็คิดว่าต้องเป็น คนนี้แน่ๆเลย เสาหลักความรักนะคะ หรือน้องมิสลีนั่นเอง จริงๆแล้วการใช้ปากกาในการวาดรูปเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องร่างด้วยดินสอก่อนก็ได้นะ แต่ว่านิชชี่รู้สึกว่าไม่ได้มีความมั่นใจขนาดที่จะแบบว่าลงปากกาได้เลยโดยที่ไม่ร่างดินสอนะคะ ดังนั้นเราก็เลยขอแอบร่างดินสอไว้ก่อนนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาปากกาไปลงทีหลังนะคะ แล้วด้วยเสน่ห์ของปากกาเนี่ยมันจะไม่ เกลี่ยให้เรียบได้เหมือนแบบสีอื่นๆ ดังนั้นคงความเป็นเส้นหรือเป็นแบบการร่างเป็นการปัดๆอะไรอย่างเงี้ยไว้ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของการใช้ปากกาในการวาดรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าแบบ พอน้องเสร็จออกมาแล้วเนี่ยน้องจะเป็นยังไงแล้วทุกคนโอเคกับงานของเราไหมนะคะ ไปดูกันเลย
ใครที่กำลังดูดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3อยู่ก็จะรู้ว่าในซีซั่นเนี้ยมิซึริเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่น แล้วก็ความน่ารักสดใสของเธอทำให้เราหลงรักเธอได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ พอพูดถึงเรื่องดาบพิฆาตอสูรนอกจากทันจิโร่ เนซึโกะ เซนนิสึและบรรดาเสาหลักทั้งหลายผู้มากความสามารถ มิซึริก็จะเป็นตัวละครตัวแรกๆที่เราคิดถึงด้วยนะคะ คลิปนี้ขอมาเล่าเรื่องราวของน้องสั้นๆเล็กๆน้อยๆละกันนะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักน้องจะได้รู้จักน้องเพิ่มมากขึ้น
มิซึริมีชื่อเต็มๆว่าคาร์โลจิ มิซึริ ในเรื่องมิซึริอายุ 19 ปี แต่ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยเป็นเสาหลักความรักใช่ไหมคะ มีส่วนสูง 167 แล้วก็หนัก 56 กิโลกรัม จากในเรื่องเนี่ยน้องเกิดวันที่ 1 มิถุนาก็คือเดือนนี้เลย เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของมิซึริด้วยนะคะ แต่ทุกคนคงเดากันได้ใช่ไหมว่ามิซึริเข้าสู่วงการนักล่าอสูรเพราะอะไร จริงๆแล้วมิซึริเข้าสู่วงการล่าอสูรเพราะว่าเขาต้องการ หาคนที่จะมาอยู่เคียงข้างเขานะคะทุกคน สุภาพบุรุษที่แบบพิทักษ์เขาอะไรประมาณนั้น อาวุธของมิซึริก็คือแส้นิชิรินคาตา เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ โดยอาวุธของมิสึริเนี่ยมาจาก อาวุธของคนอินเดียใต้ ชื่อว่าอูรูมิ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้เลยดิ้ง
จุดเด่นของมิสึริคือ ตาเขียวขนตายาวงอนมีไฝใต้ตา ผมเปียสามข้างสีชมพู ปลายสีเขียว ลำตัวยืดหยุ่นได้ดีและใช้อาวุธคือแส้ แต่จากในคลิปนิชชี่น่าจะลืมใส่ไฝใต้ตาทั้งสองข้างของมิสึริไปนะคะ เราเพิ่งมาดูตอนบรรยายคลิปนะคะว่าเราอะลืมใส่ไฝใต้ตาน้องไป และในอนิเมะภาค 3 นี้ก็ได้ชูเรื่องราวของตัวมิสึริขึ้นมาทำให้น้องอะมีความน่ารักแล้วก็เป็นที่จดจำมากขึ้นด้วยนะ และเราได้เห็นมุมมองแล้วความน่ารักของมิสึริอะจากในเวอร์ชันนี้เยอะมากๆเลยทุกคน รูปวาดของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่ได้พูดถึงการใช้ปากกาเลยสักนิดนะคะ จริงๆปากกาที่จะใช้วาดรูปอะจะเป็นปากกาอะไรก็ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาลูกลื่นแบบที่เราใช้อยู่ ปากกาหมึกซึม ปากกาหัวแร้ง หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ถนัดเลย แต่ว่าเลือกได้ตามถนัด แต่หมึกที่ใช้เนี่ยควรให้เหมาะกับลักษณะงานของเราด้วยนะ อย่างเช่นถ้าเราจะใช้ปากกาคู่กับสีน้ำหมึกของเราก็ควรจะกันน้ำได้นะคะ แต่วันนี้นิชชี่คิดว่างานของเราเนี่ยจะวาดด้วยปากกาแล้วก็ใช้ผสมกับสีไม้จึงไม่จำเป็นต้องใช้ปากกากันน้ำก็ได้ค่ะ แต่หมึกของนิชชี่เนี่ยก็สามารถกันน้ำได้นะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆก็คือปากกาของเราเนี่ยต้องคมชัดและหัวไม่แตกนะ ก่อนที่จะใช้วาดรูปเราต้องมารีเช็คปากกากันแบบนี้ก่อนว่าให้สีอะไรแล้วก็อย่างตามในคลิปนี้นิชชี่ก็จะ test ทุกสีเลยนะคะที่จะเอามาใช้ ยกตัวอย่างสีเขียวเลย ถ้าเรามีสีเขียวอันอื่นๆให้เลือกก็จะไม่ใช้สีเขียวสีนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างจะเข้ม แล้วก็ไม่เหมือนกับสีผมในตัวอย่างของมิสึรินะคะ การได้ test สีก่อนก็จะทำให้เราสามารถเลือกใช้สีได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกใจค่ะ มาถึงตอนท้ายของงานนะคะ ด้วยความที่ เราไม่ได้มีเฉดสีของปากกาครบทุกสีนะคะ ดังนั้นก็เลยจะใช้สีไม้เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องของผิวแล้วก็เสื้อคลุมของน้องค่ะ ส่วนชุดที่น้องใส่เนี่ยก็มีการดีไซน์และปรับเปลี่ยนใหม่เล็กๆน้อยๆนะ เพื่อให้เข้ากับเสาหลักความรัก แบบที่ดูทีเดียวก็รู้เลยว่าน้องน่าจะเป็นเสาหลักความรักแน่นอน ขั้นตอนการลงสีผิวเราใช้สีไม้ 3-4 สีในการลงเฉดสีผิวนะคะ แล้วที่เห็นเป็นขีดขีดสีเหลืองก็คือเราใช้ปากกา ในการขีดเพื่อลงเงาในส่วนที่อยากให้มีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องการให้สีไม้เนี่ยถูกแยกออกมาจากปากกาอย่างชัดเจนเกินไปนะ ในพื้นที่ที่ต้องลงสีไม้เราก็เลยใช้ปากกาเนี่ยแทรกเข้าไปในนั้นด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองวาดรูปด้วยปากกาอยากให้ลองดูนะหนึ่งเลยมันจะได้ฝึกความแบบมั่นใจของเราเหมือนตอนแรกที่เราบอกว่าเรายังไม่กล้าใช้ปากกาแบบ 100% เพราะเรายังไม่มั่นใจ เราก็เลยใช้ดินสอเนี่ยลงไปก่อน แต่เมื่อทำแบบนี้บ่อยๆ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจนกล้าที่จะลงปากกาอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องพึ่งดินสอแล้วนะ ส่วนที่2ที่ทำให้มั่นใจมากขึ้นก็คือตอนเราลงปากกานี่แหละ เพราะว่าเราไม่สามารถลบได้ไม่ว่าจะลงอะไรไปแล้วก็ตาม ดังนั้นมันจะทำให้เรามีทักษะในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามากขึ้น เพราะอะไรที่มันผิดหรือมันพลาดไปแล้ว มันไม่สามารถลบได้ ดังนั้นเราต้องแก้จุดที่มันพลาดของเราเองนะ ลองเปิดใจวาดรูปด้วยปากกาดูนะ แล้วทุกคนอาจจะหลงรักเทคนิคการใช้ปากกาวาดรูปก็ได้นะ
แล้วภาพน้องมิสึริก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือภาพต้นฉบับและอันนี้คือภาพของเราค่ะทุกคน ใครชอบรูปนี้หรือมีคอมเมนต์หรือมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ หรือใครอยากเห็นเราวาดรูปอะไรด้วยเทคนิคแบบไหน หรือแชร์เรื่องราวอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นิชชี่จะพยายามมาลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์เลยนะ เราก็พยายามจัดสรรเวลาให้ได้ แล้วก็พยายามจะมาลงคลิปยาวๆแบบนี้ให้ได้สม่ำเสมอและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจในทุกๆคลิปที่คอมเมนต์ให้กันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวที่มีอยู่ในช่องตอนนี้ เรามีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้แชร์ประสบการณ์ผ่านคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ บ๊ายบาย